K.S Miracle ปาฏิหาริย์ที่ดับลง ในอดีตของ K.S Miracle เธอเป็นเด็กที่ใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่ในโรงพยาบาล ด้วยร่างกายที่ไม่ค่อยแข็งแรง บวกกับขาที่บอบบาง เหมือนกับตัวจริงของเธอที่เป็นโรคสมองอักเสบ ถึงขั้นทีมแพทย์บอกกับเจ้าของม้าไว้ว่าให้เตรียมใจเอาไว้ ถึงอย่างนั้นมิราเคิลก็ฟื้นตัวมาได้อย่างปาฏิหาริย์ ฟังดูเหมือนมิราเคิลคงกลับมาวิ่งแข่งได้ปกติแล้วใช่ไหม แต่แล้วก่อนที่มิราเคิลจะได้เดบิวต์ขาของเธอเกิดอาการเจ็บอย่างรุนแรง ซึ่งเป็นเรื่องใหญ่มากสำหรับม้าแข่ง ถึงอย่างนั้นมิราเคิลก็สามารถฟื้นกลับมาได้อีกครั้ง หลังจากรอดตายได้อย่างปาฏิหาริย์ถึง 2 ครั้งทำให้เจ้าของม้าตั้งชื่อว่า K.S Miracle ที่มีความหมายว่าปาฏิหาริย์เมื่อได้ลงแข่ง K.S Miracle เธอเป็นม้าที่วิ่งสนามสั้นเก่งสุดๆ และวิ่งเร็วราวกับปาฏิหาริย์แถมยังทำลายสถิติการแข่งไปถึง 3 ครั้ง แต่แล้วในการแข่ง Sprinter Stakes ซึ่งเป็นการแข่ง G1 ครั้งแรกของ Miracle ถ้าเป็นในเกมคุณทัศนะจะห้ามไม่ให้เราพา Miracle ลงแข่งแต่ในชีวิตจริงกลับไม่ได้โชคดีอย่างนั้นเลย Miracle ที่กำลังนำอยู่ได้ชะลอความเร็วกระดูกกีบเท้าซ้ายของเธอแตกละเอียด ถูกวินิจฉัยว่าไม่สามารถรักษาให้หายได้ จึงจำเป็นต้องคารุณยฆาตในทันที ความฝันที่จะได้ชนะ G1 พังทลายลง ไม่มีคำว่าปาฏิหาริย์อีกต่อไป ก่อนจะจบคลิปผมอยากแชร์เรื่องราวของมิราเคิลในเกมอีกสักหน่อย มิราเคิลหลังจากรักษาหายดีแล้ว เธอได้กลับไปเยี่ยมโรงพยาบาลที่เธอเติบโตมา และได้เข้าพบเด็กๆที่กำลังรักษาตัวอยู่ เด็กๆเหล่านี้ก็เหมือนตัวเธอในอดีตที่ทั้งรู้สึกเหงา โดดเดี่ยว และอยากมีใครสักคนคอยปลอบมอบความอบอุ่นให้ เธอได้เล่นเปียโนเก่าที่เธอเคยเล่นพร้อมกันกับเด็กๆ เธอได้เริ่มบรรเลงเพลงชาบอนดามะ ซึ่งเป็นเพลงกล่อมเด็กเก่าแก่ของญี่ปุ่น แต่สำหรับมิราเคิลแล้ว เพลงนี้เป็นเหมือนภาพสะท้อนความบอบบางในตัวของเธอ การเดินทางเพื่อโอบกอดและเก็บเกี่ยวช่วงเวลาที่มีค่า และสายสัมพันธ์กับเทรนเนอร์ ผู้ให้คำมั่นสัญญาว่าจะปกป้องความหวังและความฝันของเธอเสมอ ขอบคุณนะคุณเทรนเนอร์ที่มอบอนาคตให้กับฉัน ช่วงเวลาที่ได้วิ่ง ช่วงเวลาที่ได้อยู่เคียงข้างคุณ มันคือปาฏิหาริย์ที่คุณมอบให้ฉัน